หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนค่ะ เขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตแล้ว รัชกาลที่สิบจะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไป พวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ
ทุกคนเป็นคนไทย ทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี บ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งความเป็นคนไทยคือ จะเป็นเชื้อชาติใดจะอยู่ตรงไหน เราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัว